เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามว่า กฎแห่งกรรมมีจริงหรือไม่มี แต่ตามหลักพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงกรรม อันหมายถึงการกระทำ หรือการประพฤติปฏิบัตินั่นเอง พระพุทธวจนะที่ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้น เป็นเครื่องยืนยันถึงผลที่เกิดจากการกระทำ บางท่านอาจแย้งโดยยกข้อความสั้นๆว่า คนทำดีได้ดีมีที่ไหน คนทำชั่วได้ดีมีถมไป ความที่แย้งนี้เป็นเพราะบุคคลเหล่านั้น ได้พบได้เห็นคนทำชั่ว แต่ยังคงได้ดีมีหน้ามีตา คนกราบไหว้นับถืออยู่ บุคคลเหล่านี้ก็มีอยู่มากในสังคมมนุษย์ทุกวันนี้ ความชั่วที่ยังไม่ปรากฏ อาจจะต้องอาศัยเวลา เปรียบเหมือนโรคมะเร็งที่ฟักตัวอยู่ เมื่อถึงระยะเวลาอันควร โรคร้ายนั้นก็กำเริบ ทำอันตรายบุคคลผู้นั้น คนทั้งหลายจึงได้เห็นตัวอย่างการก่อกรรมทำเข็ญที่ให้ผลทันตา ก็พอมีอยู่ เราจะนับเนื่องเข้ากฎแห่งกรรมด้วยหรือไม่นั้น ไม่อาจให้คำตอบได้ เช่นคดีข่มขืนแล้วฆ่า ผู้ค้ายาเสพติด คดีลักพาเด็กไปเรียกค่าไถ่แล้วฆ่า บุคคลเหล่านี้เมื่อประกอบกรรมและถูกจับได้ ก็ต้องได้รับโทษประหารชีวิตเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงเรื่องกรรมไว้หลายเรื่องหลายแห่ง โดยสอนหลักกรรมไว้ว่า กรรมเป็นเครื่องบันดาล กรรมเป็นเครื่องสร้างทุกอย่าง กรรมคือการกระทำ กระทำไว้อย่างไร ย่อมเกิดผลแห่งการกระทำเช่นนั้น เหมือนชาวนาหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลแห่งพืชที่หว่านเช่นนั้น ในอภิณหปัจจเวกขณสูตร กล่าวถึงกรรมว่า ชายหญิง คฤหัสถ์บรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับรองผลกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่อาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจักได้รับผลของกรรมนั้น และในวาเสฏฐสูตร กล่าวถึงกรรมว่า บุคคลไม่ได้เป็นคนชั่ว ไม่ได้เป็นคนดีเพราะชาติ หากเป็นเพราะการกระทำ บุคคลเป็นชาวนาเป็นศิลปิน เป็นพ่อค้าเป็นคนรับใช้ เป็นโจรเป็นทหาร เป็นนักบูชาเป็นพระราชา เป็นเพราะการกระทำ โลกเป็นไปเพราะกรรม สัตว์ทั้งหลายผูกพันอยู่ที่กรรม เหมือนกับสลักลิ่มเป็นเครื่องยึดรถที่แล่นไปฉะนั้น หลักพระพุทธศาสนาจึงชี้ให้เห็นว่า ความดีความชั่วที่บุคคลกระทำย่อมได้รับผลตอบสนองเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มากก็น้อย ในชาดกอันเป็นคำสอนเพื่อยกนิทานประกอบ ชี้ให้เห็นสิ่งที่ชั่วจากบุคคลที่ได้กระทำ จะมีส่วนหนึ่งเป็นคำอธิบาย ถึงความเป็นไปของบุคคลที่ได้รับผลจากการกระทำอย่างที่เราเรียกว่ากรรมตามทัน เช่นในเรื่องสุวรรณสามชาดก เมื่อดาบสดาบสินีไปยืนหลบฝนอยู่ใต้ร่มไม้ ซึ่งติดกับจอมปลวก ที่จอมปลวกนั้นมีอสรพิษอาศัยอยู่ เมื่อน้ำฝนที่รดท่านทั้งสองไหลลงไปในรูของอสรพิษ มันจึงโกรธและพ่นพิษออกมา พอดีถูกตาทั้งสองข้างของดาบสดาบสินีทำให้ทั้งสองตาบอด ผลกรรมนั้นเกิดจากกรรมเก่า กล่าวคือ เมื่อชาติก่อนดาบสเป็นหมอตา ดาบสินีเป็นภรรยาของหมอตานั้น วันหนึ่งหมอตาได้ไปรักษาคนไข้รายหนึ่ง ซึ่งเป็นโรคตา คนไข้รายนี้เป็นคนมีทรัพย์มาก แต่เมื่อรักษาจนตาหายเป็นปกติแล้ว คนไข้ก็ไม่ยอมจ่ายค่ารักษา หมอตาจึงปรึกษากับภรรยาว่า จะทำอย่างไรดี ภรรยาโกรธมาก จึงบอกให้สามีประกอบยาชนิดแรงขนาดหนึ่ง แล้วนำไปให้ชายนั้น และหลอกลวงให้ชายนั้นใช้ยาขนาดนี้ป้ายตา ชายนั้นเข้าใจว่า ยาของเขาดีจริง จึงรับไว้แล้วป้ายตา ในไม่ช้าตาทั้งสองข้างก็บอดสนิท นี่คือกรรมเก่า อันมีมาในนิบาตชาดก ส่วนในปัญญาสชาดก ขอยกตัวอย่างสมุททโคตที่กล่าวถึงพระสมุททโคตกับนางพินทุมมดี ต้องว่ายน้ำอยู่ในทะเลด้วยความลำบาก และต้องพลัดพรากจากกัน ทั้งนี้เพราะกรรมเก่าตามทัน กล่าวคือเมื่อชาติก่อน ขณะที่ทั้งสองพระองค์กำลังสรงน้ำ เห็นสามเณรน้อยพายเรือบิณฑบาตผ่านมา ด้วยความที่อยากจะสับพยอกหยอกล้อ จึงกระทุ่มน้ำให้เกิดคลื่น คันคลื่นไปกระทบเรือของสามเณรน้อย เรือก็ล่ม ผลกรรมที่ได้กระทำจึงตามมาทันในชาตินี้ ทำให้พระสมุททโคตกับนางพินทุมมดี ต้องกอดขอนไม้ว่ายน้ำอยู่ในทะเล และในที่สุดขอนไม้ก็ขาดจากกัน จึงทำให้ทั้งสองพลัดพรากจากกัน เรื่องกฎแห่งกรรมอันปรากฏในชาดก ทั้งนิบาตชาดกและปัญญาสชาดกนั้นมีมากมาย และยังคงฝังใจคนไทย รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ สำหรับคนไทยในสมัยนี้นั้น อาจจะถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระ อย่างไรก็ตาม กฎแห่งกรรมในสมัยปัจจุบัน ยังมีเรื่องเล่าให้ปรากฏอยู่ ซึ่งไม่อาจยืนยันแน่นอนและชัดเจนว่าเป็นกฎแห่งกรรมหรือไม่ เช่นเรื่องของพระครูนิเทศธรรมาภรณ์วัดชิมาวาสสงขลา เขียนเล่าไว้ในหนังสือสุภมิตรว่า มีคนผู้หนึ่งเป็นคนประพฤติชั่ว ชอบลักขโมยวัวควาย ถึงขนาดปล้นบ้านก็เคยมี แต่ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าไอ้เสือ ผู้เขียนจะเรียกว่านายคนชั่ว คราวหนึ่งนายคนชั่ว ไปปล้นบ้านผู้หญิงเจ้าของบ้านถึงแก่ความตาย ภายหลังญาติของผู้ตายสืบรู้ว่าเป็นการกระทำของนายคนชั่ว จึงคิดพยาบาทจะแก้แค้น แต่คนชั่วไม่รู้ตัว วันหนึ่งนายคนชั่วไปที่บ้านของนายคนนั้น นายคนนั้นก็ถามตรงๆ ถึงเรื่องที่สืบทราบมาว่า นายคนชั่วไปปล้นบ้านแทงเจ้าของบ้านตาย นายคนชั่วปฏิเสธและโกรธนายเจ้าของบ้านว่าใส่ร้าย จึงเกิดทะเลาะกันขึ้น ผลที่สุดนายคนชั่วได้แทงนายเจ้าของบ้านถึงแก่ความตาย แต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ปรากฏว่านายคนชั่ว มิได้ต้องโทษตามกระบินเมือง อยู่มาวันหนึ่ง นายคนชั่วไปนั่งดูโคชนอยู่ที่ใกล้รั้วบ้านข้างสนามชนโค บังเอิญโคตัวที่แพ้ได้วิ่งมาทางที่นายคนชั่วนั้นนั่งอยู่ นายคนชั่วจึงลุกขึ้นเพื่อหลีกโคที่วิ่งมาเอี้ยวตัวไปทางรั้วบ้าน ถูกไม้แหลมตำเข้าที่ก้านคอ ถูกเส้นเลือดขาดถึงแก่ความตาย เรื่องนายคนชั่วของพระครูนิเทศธรรมาภรณ์ที่เล่าไว้นั้น คนในปัจจุบันจะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ ไม่อาจทราบได้ แต่เรื่องที่เล่านั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง หากไม่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม เราก็มีทางให้เลือกอีกสองทาง ซึ่งโลกกำหนดไว้คือ ทางดีกับทางชั่ว ผู้มีวิจารณญาณพึงเลือกทางเดินเอาเองเถิด ธรรมนำทางชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาตริตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ